โอเคนะครับ เราก็จะพามาดูของกินแบบ ภาคอีสานนะ ไม่รู้ว่าภาคไหนมีบ้างนะ แต่ที่แน่ๆภาคอีสานมีแน่ๆแหละ เอาลูกนี้มันชื่อว่า เออหมากบกนะ นี่ อันนี้คือตอนมันยังเป็นเม็ดอยู่นะ เราต้องแกะ ไปดูกันเลย วิธีการทำเฮากะซิมาพามาผ่าหมากบกนะครับ วันนี้เฮาก็สิผ่าไปตรงกลางมันเลยนะ ระวังมือ ระวังมือด้วยนะครับ นี่ออกมาแล้วครับทุกคน นี่นะครับ ข้างในมัน ใครเคยกินครับ เน่าป่ะ ไม่เน่าครับ อือหือไม่เน่า ขมครับ ไม่เน่าขม เราสิพามผ่าใหม่กันนะครับ เมื่อกี้มันเน่า กินไปแล้วด้วย นี่ครับ อันนี้มันน่าจะบ่เน่านะครับ หมากบกนะครับ ใครเคยกินนะเห็นไหมนี่ อันนี้จะเป็นเม็ดมันนะ นี่เห็นไหม ถ้าแบบมันกินได้ เนื้อมันจะขาวๆแบบนี้นะ ถ้าหักไป ปกติเขาจะเอาไปคั่ว มัน มันก็เลย มันก็เลยสีหอมนะครับ มันก็เลยสีหอมนะ แล้วก็เขาสิเอาเปลือกสีน้ำตาลมันออกนะครับ เนาะ มันถึงจะอร่อย แต่อันนี้ก็กินทั้ง ทั้งเปลือกได้นะครับ นี่คือผ่ากิน เก็บมาเมื่อกี้แล้วก็ผ่ากินเลยนะ นี่รอยผ่า เราก็ต้องผ่าให้มันถึกร่องมันด้วยนะครับ มันถึงจะต่อยแตกออกนะ อันนี้คือสีเน่านะครับ นี่ เนื้อมันเป็นสีแบบนี้มันสีเน่านะครับ เนื้อมันไม่ขาวนะเราก็สิผ่าไปเรื่อยๆเลย ผ่าจนกว่าสิได้กิน แถวภาคอื่น น่าสิบ่มีนะครับ แถวภาคอีสาน ไม่รู้ว่ามันสิมีภาคอื่นหรือเปล่านะ อันนี้ก็เน่านะครับนี่ เนื้อมันสิเป็นสีเขียวๆนะครับ มันเน่า ดูอันนี้กินได้นะครับนี่ กินได้กินได้ ไม่เน่าครับ อันนี้ก็มายกกระสอบปุ๋ยให้พ่อนะครับ ให้ป้าป้า อืม มันก็สีประมาณนี้นะ อันนี้คือ สีแกะเปลือกทึงๆเอ้ยสีน้ำตาลมันออกนะเด้อ มันก็สีบอ ขมนะ คันมีเปลือกมันก็สีขมนิดนึงนะครับ คันเอาไปคั่วมันสิอร่อยกว่านี้นะ แกะง่ายๆเด้ออืมอันเน่า แมงเจาะแล้ว แมงไม่ได้เจาะมันแช่น้ำมันแช่น้ำแช่แดดมันก็เน่าเหมือนกันนะครับ เน่า อันนี้เขียวๆเด้อ ไม่รู้ว่าเน่าหรือเปล่านะ นะฮะสิลองชิมดูนี่เห็นไหม เนื้อมันสีเขียวๆมันก็เขียวๆขาวๆ อืม มันบ่เน่านะครับ มันเขียวๆซื่อๆนะ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เป็นเพียงเท่านี้เนาะ เฮาก็สิไปทำงานต่อแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า